แต่นี้นิวแล้วโทรศัพท์เธอก็เด้งนะ
โอเค
นิวแล้วเธอก็เห็นนะว่าเนี่ยไลน์จากแม่นะว่าเปิดประตูให้แม่หน่อยเพื่อนแม่กับเพื่อนกันแม่กับเพื่อนรออยู่หน้าประตูนะ
ใครโทรมา โอเค แม่ต้องใช้ตัวฉัน
เออ แม่มาแล้วพร้อมกับเนต้าแม่เห็นเขามารอหน้าบ้านนะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ เจต้าไปนั่งด้านหน้าก่อนเลยนะเอาชื่อเดิมของตัวเองนะเอาชื่อเดิมของตัวเองนะ
แล้วไปเปลี่ยน คากิ คากิ
ไม่ใช่หมายถึงชื่อเดิมของเธอเจต้าฉันน่ะนินิวไง
ทำไมอ่ะ
เอาเถอะน่า
ถามก่อนทำไม
ก็ เราไม่เคยใช้ชื่อของเราไง
เราเคยใช้ไม่ใช่ว่าไม่เคย
มา
ตะเร็วตะเร็วใส่ชม ในล้นบอกไป
ลูกลูกลูกหยิบยากับน้ำให้แม่หน่อยเดี๋ยวแม่ไปหา ค่ะแม่ค่ะแม่ เธอทำเสียงแม่ให้หน่อย
ค่ะค่ะ นี่ลูกหยิบยาให้แม่หน่อยสิแม่เดี๋ยวแม่ตามไปหา
กระปุกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่กระปุกเดียวแม่จะกินยา
เดี๋ยวหนูหยิบน้ำให้นะคะ
เสร็จแล้วไปตามเพื่อนลูกมาด้วยนะแม่อยากให้ลองชิมสูตรฝีมือของ แม่น่ะ
ได้ค่ะแต่ว่าแม่น้ำอยู่ไหนหรอหนูหาน้ำไม่เจอเลย
น้ำอยู่ไหนก็ได้
อ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น น้ำอยู่ในตู้เย็น
อ๋อนี่ค่ะโยเกิร์ตบางอยู่
เสร็จแล้วไปตามเสร็จแล้วตามเพื่อนลูกมาให้แม่ด้วยนะ
นี่ค่ะ น้ำกับยามาแล้วค่ะ กวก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 
นี่นิวนี่นิว
ฮะ
เธอรู้จัก Italian Brainrot ตัวไหนบ้างอะ
ไม่อยากบอกอ่ะขี้เกียจบอก เธอ
รู้จักทุกตัวเลยใช่ไหม
เธอรู้ไหม เธอรู้ไหมว่าฉันกำลังกินอะไรอยู่ตัวนี้
กินอะไรก็ได้
เอ้ยบอกดีๆดีบอกไม่รู้ก็ได้
เออเร็วๆบอกเร็วๆนี้นิวฉันยุ่งอยู่เนี่ย
ฉันกินไฮโยเจลลี่
แต่ฉันจัดให้ถ้าเธอเห็นว่ามันเลอะเดี๋ยวฉันจัดให้ ในเซตนี้ไม่มี
เจต้าเจต้าลงมากินฝีมือแม่ฉันเร็ว
แป๊บนึง
ไปไปนะ
นะตอนนี้
อัดอยู่อะเนี่ย
หลักฐานมัน มี แต่ตัวนี้ดีกว่า ถ้าไม่มีกล้องอะแบมลอยลำแล้วพี่พูดจริง เออนี่นิวเธอเติมอวตารโบหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เติมแต่โทก้าโทก้า
โทก้า
ใช่ไหมพ่อ
อ่าฮะ แล้วนี่คือเหตุผลใช่ไหมครับที่เราทำ
เดี๋ยวฉันเก็บของให้
เวลาพี่พูดตรงนั้นพี่ไปด้วย เชื่อไหมไม่เข้ามาคุยกับผมดีๆครับ เพราะว่าคนอื่นเขาก็พูดน้องแบบพูดจริงๆนะอันนี้ที่แบบ ที่มาคุยเหตุผลที่เรามาคุยที่เราเห็นน้องแบบ ทำอะไรทุกอย่างที่มันหาย เพราะว่า อู๋เขาเห็นกับที่หนูทำงานเขา ไม่บอกว่าอู๋ก็ต้องคุยเรื่องต้องคุยแค่เอาหลักฐานทั้งหมดนี้ แล้วจับมันได้เลยประเด็นคืออันนั้นมุมของแบบมุมของพี่คือพี่ทำงานในองค์กรเนาะ แล้วก็พี่ไม่อยากมีนะพี่เมย์ร้องไห้เพราะ เสียใจ เขาเสียใจเขาเชื่อใจแบบนี้ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ พี่อ่ะ
เธอมายัง
พี่สนิทกับพี่คงเสียใจแต่ว่าพี่อาจจะไม่ได้สนิทกับแบมมากแต่ประเด็นคือ พี่ทำงานองค์กรพี่โฟกัสที่งานกับคนรอบข้างเนาะ
นิวเมื่อกี้มีคนพูดถึงฉันด้วยอ่ะ
ใคร
ตรงๆจากใจนะ
ไม่รู้คนที่ฉันไม่รู้จักพูดถึงฉันอ่ะ
พี่ไม่อยากถึงแม้
พูดว่า
สารภาพตอนนี้ว่าแบบออกไปจริงๆ
เขาพูดถึงฉันว่าฉันคุยกับเพื่อนออนไลน์
เชื่อปะจริงๆถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะโกรธแล้วก็
ไม่รู้ว่าถ่าย
เอาเรื่องแต่สำหรับพี่
คลิปอยู่
คือพี่ไม่อยากมีเรื่องกับใครพี่อยากโฟกัสกับงาน พี่ฟุ๊กเขาร้องไห้พี่เมย์เขาร้องไห้ เพราะเขาผิดหวัง
ได้ตังค์ตัวเองซื้อ
อันนี้ แต่ว่าพี่ไม่ใช่แต่พี่แค่แบบไม่อยากมีปัญหากับใครเลย
อยู่
แม้ว่ารู้ว่าแบบ
อยู่กูชินิตาโอมาเนตาเสียวเจียว
มีแค่กู้แล้ว
นิวสมมติเธอก็บอกแม่นะว่าเพื่อนกำลังยุ่งอยู่นะ
ไป
อะไรนะ
ทรมานแล้วก็
แล้วเธอก็บอกแม่นะว่าเพื่อนกำลังยุ่งอยู่นะ
เรื่องศาสนานะ
แม่ค่ะเพื่อนกำลังยุ่งอยู่ค่ะ
โฟกัสงานของเรา
โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ไปส่งเพื่อนที่โรงเรียนนะ
ค่ะโอ๊ะหนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยหนูไปอาบน้ำก่อนนะคะ
อืม เอิม ลูก
พ่อรีโมทอยู่ไหน
เพื่อนของลูก จะกลับตอนไหน
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ข้ามให้
นี่เธอได้บอกนะว่าอยู่ถาวรเลยนะทำไมหรอ
ทำไมเหรอ
ถาวร ถาวรเลยทำไมหรอคะ
อยู่ถาวรเลยเหรอคะ
อยู่ถาวรทำไมหรอคะ
อยู่ถาวรทำไมเหรอคะ
เอ๊ะ ไปด้วยเยอะ นิวและเธอก็บอกด้วยนะว่าหลักฐานเมื่อไหร่
นั่นหมายความว่าอะไรอะคะแม่
ไม่มีอะไรจ้า
อ๋อค่ะ เจต้านี่มันตะกร้าใส่ชุดอันเก่าที่ฉันเคยอันนี้นะนี่
ที่กระพริบคลิปโครมดีครับสนุกครับแล้วก็ตลกมากด้วย
เอาชุดนักเรียนฉันหายไปไหน จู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 
ทีนี้สิ่งที่พี่จะสอนก็คือ พี่จะบอกว่า ตอนนี้มันมีคลิปหลักฐานแหละเนาะ ทั้งในกล้องวงจรปิดถ้าเกิดมาตรวจลายนิ้วมือก็คงไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าแบม
เจต้าเธอได้เอาชุดนักเรียนฉันไปหรือเปล่า
สารภาพแล้ว แต่เชื่อไหมถึงแม้เป็นตอนนี้เนี่ยพี่ยังไม่คิดจะเอาเรื่องแบมเลย แม่เห็นไหมแบมสารภาพตอนนี้แล้วพี่
เจต้าได้เอาชุดนักเรียนฉันไปหรือเปล่า
ยังจะไม่เอาเรื่อง คิดดูว่าพี่เนี่ยไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้นะ คือมันแค่เล็กน้อยแบบ
มาแล้วค่ะคุณแม่
แต่มันเรื่องประเด็นคือแบมอะไรแบม
สวัสดีจ้า
จริงๆแบมต้องเลือกวิธี
นี่นิว
ต้องมาคุยกับพี่ถึงปัญหาที่แบมเจอ
ฮะ
ทำไมแม่เธอใจดีจังนิวเธอ
นั่นคือวิธีที่ถูกต้อง มันคือประมาณนั้นแต่เข้าใจทำอะไรวันที่4
ก็เลย
ถึง 6อ่ะเงินมันเพิ่งมาวันที่7 กลางคืน
ไปนะว่าใจดี คนอื่นกับลูกตัวเองไม่
แต่มาเจอปั๊บ มันฉุกคิดพร้อมกับความเครียดที่สะสมมาถูกต้องไหม
โอเคแล้วฉันก็พิมพ์ไปนะ
มันไม่ได้ตั้งใจเตรียมการมาก่อนมันไม่ได้มีแผนการมาก่อนแต่มันทำแล้วสดๆหน้างาน
ได้นิวและแม่เธอก็ปิ๊งปิ๊งนะ เหมือนอะไรไลน์เข้านะ และแม่เธอก็บอกไปนะว่า
เพราะฉะนั้น มันก็เรื่องที่เจตนาแต่แรกที่มากับเราแล้วเพื่อจะขโมยของมันเป็นนิสัยของมนุษย์ที่เราเจอความเครียดมา
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะหลังจากนั้นเธอ จากนั้นแม่เธอก็เดินไปแต่แม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรจ้ะ แล้วแม่ก็นั่งรถ
แล้วเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใคร
เอ้ยเธอชุดนักเรียนฉันหายไปไหนอ่ะ
คือ เขาพี่ วางเงินไว้ในที่อะไรถ้าพี่เมย์ไม่วางไว้
ชุดนักเรียนฉันหายไปไหนอ่ะ
มันก็ผิดทั้งคู่
ชุดนักเรียนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออชุดนักเรียนฉันว่าฉันจะใส่ที่มันมีอันนี้น่ะ
อันที่มันเป็นแบบโบสีดำนะเนคไทสีดำอ่ะ
ต้องพูดว่าอะไรนะจะไม่ได้เอาเรื่องแต่เราจะต้องเล่น
เอออันนั้นฉันอันนั้นมันคนละโรงเรียนฉันไม่อยากให้เธอใส่
คือเราไม่ชอบแบบ พี่ไม่ได้จะเอาเงินเพิ่มขึ้นพี่จะไม่ได้ปรับน้องแบบไม่ได้ไป
ทำไม อ่ะแต่มันสวยเดี๋ยวฉันใส่เสื้อกันหนาวของโรงเรียนนั้นทับก็ได้
ตำรวจ จริงๆที่รู้จักตำรวจวันนี้นะวันนี้เอา
แต่ฉันไม่มีอยู่คนเดียว
เดี๋ยวฉันเอาให้
ตำรวจที่รู้จักอ่ะจริงๆอ่ะอาจจะเข้ามาคุยในการสืบไปเรื่องนี้วันนี้มันคาใจเลยอยาก
เธอเอาคืนมาก่อน
ยังไม่ได้ใส่ด้วยซ้ำ
คุยก่อน แต่
เธอเอาอันนี้ไปใส่ได้ไหมล่ะจะได้แตกต่างกันด้วยกัน
แค่แต่ว่ามันตำรวจ
ฉันไม่ใส่ชุดเมดแน่
ไม่นี่ชุดนี้
ฉันเป็นนักเรียนดีเด่นฉันใส่สีอื่นอ่ะฉันไปหาให้
เราไม่ได้เอาตำรวจไปคือแบบเป็นมาเฟียเข้าใจป่ะเราไม่ใช่มาเฟีย
นี่นี่นี่เธอใส่ อันนี้ได้ไหม
มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้
เออ
หรือเธอจะใส่
ฉันใส่ก็ได้แต่เธอต้องใส่อีกอันนึงนะ
โอเค
เธอแล้วเธอใส่อันนี้ได้
เนี่ย
ไป
ไหมเธอใส่อันนี้ได้ไหม
ไม่รู้เรื่องหลักการว่ามันจะคืนยังไงมันจะใช้ไปยังหรือว่า
แล้วเธอต้องใส่อันนี้นะ
ไม่เอา
มันสามารถคืนได้เลยไหมแล้วก็
ฉันจะใส่อันที่ฉันอุตส่าห์หามา
ที่ไม่เอาเรื่อง ที่เอาไม่เอาเรื่อง
โอ้ หามาตั้งนานก็ไม่ได้ใส่อ่ะ
เราจะทั้งหมดเราไม่เหลือ
เออเดี๋ยวหาให้
งั้นวิธีการง่ายๆสุดเลยอย่างที่พี่บอกพี่ไม่เอาดอกเบี้ยไม่ เอาเรื่องก็คืออาจจะต้องมีการทำสัญญากันนิดนึงว่าแบบจะทยอยคืนพี่เท่าไหร่ยังไงหรือ
นิวฉันได้เห็นแล้ว
จะเอาอะไรจำไว้ที่นี่ก่อนไหม มอไซค์ได้หรือเปล่า ยังไงแกรู้ว่าเป็นยังไง คือจริงๆแล้วอู่เขาให้โอกาสเรา
นิวฉันเป็นนักเรียนดีเด่นใส่สีทองได้ไหมอ่ะ
ได้ ใส่สีอะไรก็ได้โรงเรียนนี้ไม่เคร่ง
ให้องค์กรเราเดินหน้า
นี่นิว
แต่ไม่ใช่นักเลง
ฮะ
เอาโรงเรียนที่มันเป็นที่ทำงานได้ไหมอ่ะ
ได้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 จะได้แบบไม่ได้แตกต่างกับเพื่อนไง
อือหือ
พี่จะด่า
ความคิดที่ดี
แซวมาแซวน้ำลึกน้ำยิ่งไหลลึกนึกถึงคนแซวอ่ะฮะแซวมาฮะฮะก็แซว
กรณีที่เราเอาเงินไป
เฮ้ย
แซวมาฮะฮะก็แซวกลับ
เธอรีบไปแล้วเธอใส่ชุดนักเรียนยังเนี่ย
ไม่นี่นิวไม่ตอนนี้ปิดเทอมอยู่
อ้าว โหอุตส่าห์ใส่ชุดนักเรียน
เราก็หาตอนนี้เราก็หาทางออก
เดี๋ยวฉันยังไม่ได้ชุดเลยแล้วเธอไปเอาก่อนฉันจะก็เอาไม่ได้
ฉันไปเรียนพิเศษก่อนนะ
ได้นิวไปเรียนพิเศษใส่ชุดอะไรก็ได้
แต่พี่อะ
ฉันจะใส่ชุดนักเรียนไป
บางทีสังคมมันโดนกด
อันนี้ก็
เพราะว่า นิวเธอก็งงนิวสมมติเธอก็ดีใจนะว่าเธอมีเพื่อนเป็นดาวโรงเรียนกับ
พี่ก็เคยทำ
เป็นนักเรียนดีเด่นของห้องอ่ะเธอก็ดีใจมากๆเลยนะว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันอ่ะ
โอเคโอ้โว้โว้
แล้ว มาสเตอร์ก็บอกไปว่าใครที่เป็นเพื่อนกับนักเรียนดีเด่นอ่ะ โชคดี
พี่แกว่า เอาอย่างนี้คือมันก็เป็นสิ่งที่
โอ้ไม่นะทำไมชุดเจ๊เป็นสีดำอ่ะ
และคนที่เกลียดเธอก็เสียใจนะเพราะว่ามาสเตอร์บอกอย่างนี้เขาก็เสียใจมากๆเลยนะ
ได้แล้วเขาก็มาขอ คืนดีแล้วฉันก็ตอบไปเลยว่า ไม่ หลังจากนั้นก็คือแบบนิวเธอก็เห็นเขานั่งก็เธอก็เลยบอกว่าว้ายจากตอนแรกเกลียดเขาเขากลายเป็นดาวโรงเรียนนะ
ฉันไม่เคยมีนิสัยอย่างนั้นฉันจะไม่พูดอย่างนั้นเด็ดขาด
อืม
เฮ้ยไปเรียนพิเศษดีกว่า
ฉันรู้ว่านี้นิวไม่เคยพูดแบบนั้น
แต่ด่าคนนี้ค่ะด่าค่ะเอาค่ะด่าค่ะไอเบเกอร์ด่าฉันนะฉันปัดค่ะไปคุยเรื่องอื่นเนาะไม่สนใจไม่บางทีก็ด่าไอเบเกอร์ไอหน้าไอสารแหน่มายุ่งกับเรื่องคนอื่นเรื่องชาวบ้าน
แล้วไบเกอร์ดุเธอไหมอ่ะ
ไอเบเกอร์ก็
ชิโนเซโย
และไบเกอร์ก็เงียบไปเลยลูกอย่าเพิ่งไปมากินข้าวก่อนเธอบอกหน่อย
ลูกอย่าเพิ่งไปสิมากินข้าวก่อนแม่หวังดีนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะวันนี้กินกับอะไรเหรอซีเรียล วันนี้กินมันกับอะไรเหรอคะ
แล้วเพื่อนลูกไปไหนอ่ะนิวเธอก็บอกไปนะว่าอ๋อเพื่อนหนูไป กำลังไปรับชุดนักเรียนอยู่กับโรงเรียนอ่ะนิวเธอก็ถามว่าเอ๊ะลูกหนูไปทำอะไรที่นั่นอ่ะ
อ๋อหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
นิวแต่เธอก็เห็นไลน์ฉันเด้งนะว่า นิวเธอก็เห็นไลน์เธอก็เห็นในวิดีโอเกมของฉันที่ฉันเล่นทุกวันเด้งว่าฉันไปเอาชุดนักเรียนเพราะว่าฉันเป็นดาวโรงเรียนนิวและเธอก็ดีใจนะ
โอเค
นิวฉันไปฉี่แบบนึงนะ
ได้ฉันไปโรงเรียนละ ฉันไปที่เรียนพิเศษละ
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจากนี้
มันไม่ใช่คอนเทนต์มันเป็นเรื่องจริงอะ แม่ใช่ไหม
เนี่ยมันคือสิ่งที่แบบจะต้อง
คอยดูว่ามันเป็นเรื่องจริงยังไง
แล้วแสดงให้เห็นว่าแม่งแบบ รู้สึกผิดจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วทำมันพรุ่งนี้ให้มันดีกว่าที่มันเป็น
แล้ว
ขอโทษพี่อู๋เขาดิ
หมดแล้วใช่ไหม เนี่ย ไม่หมดอีก
ไม่หมดอีก 3,000 กว่า ไอ้คู่เขาก็ไปทำอะไร มาเลี้ยงลูกใช่ไหม ลูกสองคนอายุเท่าไหร่ครับ
11
พี่เมย์มีปัญหาอะไรกับน้องพี่อู๋เนี่ยเห็นเป็นแบบไหนอยู่ด้วยกัน พี่อู๋ไงพี่อู๋ช่วยนะพี่จะบอกให้
คนที่อะไรอย่างเงี้ยพูดแบบอะไรแบบ
ก็หลานไปคน
เหมือนแบบบอกว่าไม่กล้าพูดใช่ไหมเพราะอะไรอ่ะไม่กล้ามาขอพี่เพราะอะไร ไม่กล้าเฉยใช่ไหม ไม่กล้าคุย
ก็เดี๋ยวไปดำเนิน การให้เสร็จแล้วเราก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ คุยกันว่าจะจ่ายแบบไหนยังไงอู๋ยังให้น้องทำงานอยู่ปะล่ะ
พอเถอะ
แต่จริงๆแล้วก็
โอ้
เพราะถ้าไม่ทำงานอ่ะ เขาจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายนะตอนนี้เป็นหนี้อยู่ยิ่งหนักไปกว่าเดิม เนี่ยคือเรื่องต่อมาที่มันจะเกิดขึ้น
งานที่บอกป่วยแต่ที่อยู่อะไรกับลูกแบบ ยา
เออ